หนาวแค่ไหนถามใจเธอดู อันนี้คือกระถางดอกไม้นะจ๊ะ นี่เป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ <laughs> เป็นน้ำแข็งนะพี่น้อง เห็นนะ ส่วนที่เป็นน้ำแข็ง แล้วก็นี่ไป ต้นดอกไม้มาดามอยู่ใต้น้ำแข็งแล้วพี่น้องเด้อ ขอให้ฟัง อุ๊บ <laughs> ขอแตกไปแล้วนะจ๊ะเด้อ หนาวพี่น้องจ้า หนาวหนาวหนาวเมืองอังกฤษหนาวได้จ้ะเด้อ นี่นะคะ พี่น้องมาดามออกมาแลนคือเก่าแล้วค่ะมายางนะคะพี่น้องจะเด้อสิยางทั้งถนน อันนี้บ่ได้เด้อมันมืนนะคะ เพราะว่าแดดมันทันได้ถึงมันยังเป็นน้ำแข็งเกาะมืนๆอยู่นะคะ หนามันยังปาดไปด้วยอ่า ข้อมืนของน้ำแข็งอยู่นะคะต้องยาง ต้องยางทั้งนี้ยางไปข้างทางยางนะคะ พี่น้อง เรียกเบิ้งค่ะ นี่นะคะ ขาวๆหมดเลยพี่น้องงามๆนะคะ นี่คือ ผักที่มาดามมายางมาแลนนะคะ พี่น้อง นี่นะจ๊ะมีสนามเทนนิสพร้อมเด้อ เนี่ยมันก็ต้อง ระมัดระวังเอานะจ๊ะ เรียนบ่ได้ก็ย่างเอาย่างย่างเร็วๆเอานะคะถ้าหยุดย่างบ่ได้ หนาวค่ะพี่น้องสักงักโลดเดียวพูดนะ นะคะ นี่ขนาดแค่ มันจะมืนนะคะ พี่น้อง นี่เดี๋ยวมาดามให้เบิ่ง เนี่ยมืนนะคะเนี่ย พื้นหนาเนี่ยมืนนะคะเนี่ย เนี่ยถ้ามองได้ถืกแดดนะคะ ช่วงนี้ถืกช่วงนี้ถืกแดดก็สิบ่มืนนะคะ แต่มองเนี่ยขาวๆมองเนี่ยมืนนะจ๊ะ นะคะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ เพราะว่าถ้ามืนนี่ บ่หัวนอกกับหนาฟาดเด้อพี่น้องต้องระมัดระวังนะคะย่างทั้งหญ้าได้นะคะย่างทั้งหญ้าเนี่ย ย่างอยู่ข้างมันเนี่ยนะคะ คอยย่างไปนะคะ พี่น้อง เนี่ย ขาวๆอยู่ เบิ่งควันเด้อ ควันออกจากปากมาดามห่วยๆเลยพี่น้องจ้ะ มันก็ออกมาย่างได้แต่เราก็ต้องระมัดระวังนะจ๊ะพี่น้องจ้ะนี่ คันเป็นคันมันถึกแดดแล้วน้ำแข็งมาละลายไปแล้วมันก็โอเคนะคะแต่ถ้าเกิด มันบ่ทันได้ถึกแดด นี่นะคะ ถ้ามันบ่ทันได้ถึกแดดมันก็สิเป็น น้ำมันๆจังซี่ล่ะค่ะคือน้ำแข็งจับ เมินจะเมิน <laughs> นะคะ <coughs> บอกด้วยความหวังดีโอเค เดี๋ยว ให้ย่างไปเรื่อยๆเนาะ ว่าสิไล่ วันนี้แบตก็ใกล้หมดนะคะก็เลย ถ่ายเป็นวิดีโอเอาก็แล้วกันเนาะ ไม่ต่างกันมาเอา มาหน่อยมาหน่อย นะ เดี๋ยวมาดามสิไปให้เบิ่งมุมงามๆนะ ป้าหนาวติมาจ้า <laughs> มาขังเฮียนตัวนี้ พาหมามาย่างพาหมามา มาถ่ายนะคะพี่น้อง ถ้าเขาออกมาย่าง มาแลน นะคะก็นุ่งเสื้อ อ่า ไหมพรมทั้งในนำ นุ่งเสื้อให้มันหนาๆนะจ้ะ นะ แล้วก็กางเกงแลน มาดามกะ นุ่งเป็นสองตัว นะคะนี่ความหนาวเด้อพี่น้องเด้อ มันไปไวๆจังหน่อยเนาะ นะ พูดนะ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะมันถึกแดดแล้วมันก็สิเริ่มแบบ เห็นบ่มันสิเป็นแบบเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวขาวเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวขาวนะคะคือ ทำมองใด ถึกแดด น้ำแข็งมันกะละลายนี่จ้ะอันนี้คือน้ำแข็งละลายเนาะ อันที่ยังสิเป็นขาวๆที่เหลียวเห็นอยู่มองพุ่น มองพุ่นนะคะยังเป็นน้ำแข็งเกาะใบหญ้าอยู่ นะพี่น้อง คนก็ มาย่างอ่ะ มาย่างเหรียญมาย่างช็อป นะคะมารับอากาศกัน นะ เห็นไหมคะ นี่บรรยากาศนะ นี่ ก็คือง่ายๆก็คือค่ะอยู่ในโฮม อ่าน้ำแข็งก็ยังเกาะเกาะอยู่ นะคะ ถ้าส่วนใดโดนแดดก็ละลายไป ประมาณนั้นนะคะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ค่ะ ฟังเสียงเซามาดาม หับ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 ไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ตะวันทอแสงแล้วตะวันออกแดดออกแอมแซมแล้วพี่น้อง แดดออกนะคะ คนกับพาลูกพาเต่ามาเล่นอยู่ นะ ก็จะไปส่งลูก ลูกใหญ่แล้วก็เหลือลูกหน่อย <laughs> กับพามาเล่น เดี๋ยวมาดามสิหันมุมนี้ให้เบิ่ง <coughs> นี่แหละค่ะสนามที่มาดามมาเล่นเนาะ นี่นะ ตะเวนก็ออกมาทางคุณ งามบ่พี่น้อง มันก็งามไปอีกแบบนึงนะคะ สวยงามไปอีกแบบนึงแต่ว่าก็หนาวคือว่านั่นแหละพี่น้องจ้ะ โอเค เดี๋ยวมาดามขอแลนต่อกันเด้อพี่น้องเด้อแบตโทรศัพท์สิหมดจ้ะ สวยๆนะจ๊ะ คนห่วยๆโอเคจ้าบ๊ายบาย แสงแดดออกแล้วนะจ๊ะ เห็นบ่พี่น้อง มันก็สิมีแบบน้ำน้ำแข็งที่มันเกาะเทิงกกไม้นะคะคันมันถึกแดดมันก็สิย่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลงมาแล้วพี่น้องจ้ะ สวยออกมาแน่แล้วนะคะ ตอนนี้น้ำย่อย <laughs> ชมบรรยากาศหนาวๆไปนำกันนะคะเนาะ หนาวแต่ก็สวยนะคะ โอเค นี่นะจ๊ะ วิ่งไป อันนี้พอแดดเริ่มออกนะจ๊ะพี่น้อง น้ำแข็งที่มันเกาะอยู่กับมัน เนี่ย ง่าไม้ง่าไหล เป็นกระสิย่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลงอะจ้ะ นี่ เริ่มละลาย เริ่มจะละลายนะจ๊ะ นี่เห็นไหม นั่น เห็นป่ะจ๊ะ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลงมา นี่ สวยงามนะจ๊ะ เห็นป่ะจ๊ะย่อยลงอะ ตกลงสู่พื้นดินอยู่ดี